เย็นสบายก่อนข้ามลาวกันค่ะ จุดข้ามลาวนะคะ ที่บ้านเหมืองแพร่ อำเภอนาแห้ว ฝั่งตรงข้ามจะเป็นฝั่งลาวนะคะ เห็นไหมคะว่าแม่น้ำเหืองเนี่ยจะไม่ได้มีความกว้างมากนะคะ ข้ามฝั่งไป ที่ขนลงไปอยู่นี้คือของไทยนะคะ ที่คนลาวมาซื้อไป ไว้กินไว้ใช้ที่ฝั่งลาวนะคะ สะพานตรงนี้จะเปิดทุกวันพระนะคะ เพื่อให้ชาวไทยและลาวได้ข้ามไปมาหาสู่กัน พอเราข้ามขึ้นมาปุ๊บ บรรยากาศเปลี่ยน <laughs> บรรยากาศจะเปลี่ยนไปนะคะ คิดย้อนอดีตไปถึงสมัยเราเป็นเด็กๆ ประมาณ 30 ปีที่แล้วนี้ได้ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภายในบริเวณหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้เป็น ตม.ลาว แล้วก็ถนนในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ เหมือนกับสมัยเราเป็นเด็กวิ่งเล่นกันในหมู่บ้านตอนที่ยังไม่มีถนนลาดยาง แล้วก็จะมีซุ้มขายของในหมู่บ้านเล็กๆ ขายเบียร์ ขายของกินของใช้นะคะ เบียร์ก็จะเป็นเบียร์ลาวกระป๋องละ 20 บาท
อันนี้แม่นหยังคะ อ๋อ น้ำอ้อยกะทิ
กินกับข้าวเหนียวเฮา กินข้าวเหนียวเขา อันนี้เฮา
อ๋อ
70 บาท
เฮ็ดเองบ่คะ
เฮ็ดเอง
บ่ได้เอามาแต่ฝั่งไทยบ่
บ่ ของลาว อ๋อ เขาขายอยู่ฝั่งไทยหั้น เอาไปจากลาวเบิดก็
อ๋อ
คนไทยบ่เฮ็ดดอก
เอาหยังเฮ็ดคะ
อ้าว น้ำอ้อย เฮาปลูกอ้อยสวนเฮาเนี่ย
อ๋อ
เฮ็ดเป็นสวนไว้ แล้วก็เอามะพร้าวนี่ใส่ แล้วก็มาต้มมาเคี่ยว แล้วมันออกมาเป็นอันนี้ ซิมเบิ่งมา
อ๋อ เป็นก้อนแบบนี้
อ่ะ ซิมเบิ่งดู
เอากะทิใส่
เคยกิน
บ่เคยกินค่ะ อันพวกนี้เป็นของลาวหมดบ่ ซุมนี้เป็นของลาวหมดบ่
เอาซิมเบิ่งดู ของลาวเนี่ย ของลาวหมดยัง โอ้ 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 โอ้
ก็ค่อยเอาอีก เอาอีกเนี่ย หัวเนี่ยมันบ่พอ โอ้ หัวหามให้กินวางนึงก็เป็นร้อย ซื้อให้ร้อยนึง อุ้ย
บ่ขึ้นหรอก
เป็นก้อนแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ในหมู่บ้านของลาวก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านเหมืองแพร่ ชื่อเหมือนกันกับไทย สปป.ลาว เดี๋ยวเราจะเดินไปวัดนี้นะคะ
วัดนี้น่าจะเก่าแก่นะคะ เป็นวัดภายในหมู่บ้าน
วัดก็จะมีสิงห์นะคะ แต่ว่าน่าจะพังเสียหาย แล้วก็มีภาพเขียนสีอยู่รอบโบสถ์นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น อิหยังล่ะเนี่ย หออะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ หอบั้งไฟหรือเปล่า นี่เป็นสถูปหรือเจดีย์เนาะนี่ โบสถ์ตัวนี้เป็นโบสถ์เก่า เดินรอบๆ นะคะ
เข้าไปในโบสถ์ไหว้พระขอพรกันค่ะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ สังเกตจากการวาดภาพที่ผนังโบสถ์นะคะ เป็นการเล่าเรื่องราวเหมือนกับฝั่งไทยนะคะ แต่ว่าสีที่ใช้จะเป็นสีสมัยโบราณ เหมือนที่เคยเห็นที่โบสถ์วัดที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ องค์พระสวยงามมาก มาช้อปปิ้งเบียร์ลาวกันค่ะ กระป๋องละ 20 บาท ร้านนี้เป็นร้านขายเบียร์ ส่วนร้านข้างๆ จะเป็นร้านขายเฝอนะคะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านมากินเฝอกันค่ะ เฝอก็คือก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานั่นแหละ
เอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเฮ็ดคะนี่
เออ เอาซุ่มกัน
โอ้ แล้วก็บด ตำ
ตำ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งเวียงครับ
50 บาทเหรอ
ค่ะ
นาแห้วครับ
ครึ่งกิโลบ่
ครับ เขาจะผ่อนปรนเฉพาะวัน
ขากลับแวะกินเฝอที่ร้านฝั่งลาวกันค่ะ บรรยากาศร้านเฝอที่ลาวก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นคนลาว มีคนไทยอยู่สองคนค่ะ แล้วก็เฝอที่ฝั่งลาวจะถ้วยละ 30 พิเศษ 40 ให้ทายว่าอร่อยไหม
คอดหม้อ